สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับห้องวิชาการของวิทยาลัยกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าป้อมยามของวิทยาลัยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินไปยังห้องวิชาการกันค่ะ ไปกันเลย พอเราเดินตรงมาจากป้อมยามนะคะ เจอป้ายวสสสุพรรณบุรีแล้วเราก็เลี้ยวขวาค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะกับห้องวิชาการของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมารู้วิธีการส่งเอกสารและขอรับเอกสารรับรองจากห้องวิชาการกันค่ะ
และนี่นะคะคือห้องวิชาการค่ะ มีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลเรื่องการเรียนการสอน การให้ข้อมูลด้านวิชาการแก่นิสิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเขียนใบลา การรับรองเอกสารหรือการให้ข้อมูลนั่นเองค่ะ แม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ แต่พื้นที่ด้านหน้านี้เป็นพื้นที่ที่สำคัญค่ะ เพราะเป็นพื้นที่ที่นักศึกษาส่วนใหญ่นะคะ เอาไว้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่นั่นเองค่ะ
แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถกดกริ่งตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ออกมาให้คำแนะนำและรับเรื่องตามที่เราต้องการ
ค่ะถัดมานะคะลิ้นชักสีน้ำเงินจะเป็นแบบฟอร์มและเอกสารต่างๆ โดยชั้นแรกจะเป็นแบบคำร้องขอใบรับรอง
การเขียนแบบฟอร์มคำร้องขอใบรับรอง เอ เอส สิบ ของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดสุพรรณบุรี เริ่มแรกเขียนวันเดือนปีที่ยื่นคำร้องให้ชัดเจน จากนั้นกรอกชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษา และรายละเอียดส่วนตัวเช่น ที่อยู่เบอร์โทรและอีเมลค่ะ จากนั้นกรอกรายละเอียดการศึกษา เขียนหลักสูตรที่กำลังศึกษาอยู่ สาขาวิชา ชั้นปี และรุ่นการศึกษา ถ้าเป็นผู้สำเร็จการศึกษาแล้ว ให้ระบุด้วยว่าจบหลักสูตรใดรุ่นที่เท่าไหร่ และจบการศึกษาเมื่อเดือนปีพศใด ถัดมาให้เลือกประเภทเอกสารที่ต้องการเช่น ใบรับรองการเป็นนักศึกษา ใบแสดงผลการเรียนทรานสคริปต์หรือใบรับรองการศึกษา โดยทำเครื่องหมายถูกและระบุจำนวนฉบับให้ชัดเจนค่ะ สุดท้ายเลือกวิธีการรับเอกสารว่าจะรับด้วยตนเอง หรือไปส่งทางไปรษณีย์ แล้วเซ็นชื่อผู้ยื่นคำร้องค่ะ
ชั้นที่สอง แบบคำร้องขอลากิจหรือลาป่วย
ต่อมาคือการเขียนแบบฟอร์มคำร้องขอลากิจหรือลาป่วย เอ เอส ศูนย์หก ค่ะ เริ่มแรกเขียนวันเดือนปีและเรียนถึงรองผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ จากนั้นกรอกชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษาหลักสูตรสาขาวิชาและชั้นปีค่ะ ต่อมาระบุวันที่ลาตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน รวมกี่วันและเลือกว่าลากิจหรือลาป่วย พร้อมเขียนเหตุผลสั้นๆค่ะ ถ้ามีวิชาที่ตรงกับวันที่ลาต้องกรอกรหัสวิชา ชื่อวิชา จำนวนชั่วโมง และขออนุญาตจากอาจารย์ผู้สอน โดยทำเครื่องหมายว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตค่ะ สุดท้ายเซ็นชื่อผู้ยื่นคำร้อง และจะต้องผ่านการอนุญาตจากอาจารย์ประจำหลักสูตร รวมถึงผู้บริหารตามลำดับค่ะ
และชั้นที่ สาม แบบคำร้องขอแก้ไขชื่อและนามสกุลค่ะ
เอกสารใบสุดท้ายคือแบบคำร้องแก้ไขชื่อ ตัวหรือชื่อสกุลค่ะ อันดับแรกเขียนวันเดือนปีที่ยื่นคำร้อง จากนั้นกรอกชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษาหลักสูตรและชั้นปีค่ะ ที่ช่องรายละเอียดให้เลือกว่าจะขอแก้ไขชื่อหรือสกุลภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ แล้วเขียนชื่อเดิมและชื่อใหม่ให้ชัดเจนค่ะ สุดท้ายลงชื่อผู้ยื่นคำร้องและรอการพิจารณาจากวิทยาลัยค่ะ
ถัดมานะคะลิ้นชักสีขาว จะไว้สำหรับส่งใบลาและคืนใบลาค่ะ ชั้นที่ สาม ส่งเอกสารใบรับรองค่ะ
นี่นะคะคือบอร์ดเอกสารที่มีความสำคัญและข้อมูลสำคัญทางการศึกษาค่ะ เช่น เอกสารการศึกษาสำหรับนักศึกษา คู่มืองานทะเบียน การจัดการศึกษาสำหรับนักศึกษา เล่มหลักสูตร ระบบเกี่ยวกับการจัดการศึกษาและอื่นๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปวิดีโอแนะนำโซนห้องวิชาการของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นโซนที่นักศึกษาเนี่ยมาใช้บริการบ่อยที่สุด พวกเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษา โดยเฉพาะนักศึกษาน้องใหม่ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ